โยฮันมิกูด์ยอดตำนานนิวซีดานเขาเกิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ในประเทศฝรั่งเศส มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรและเส้นทางอาชีพกับคานทีมแรกของซีดาน รวมถึงเขายังเล่นตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์เหมือนกับซีดานอีกด้วย ลงเล่นไป หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัดยิงไป สิบเจ็ด ลูก ก่อนที่ย้ายมาบอร์โดทีมที่ สอง ที่แจ้งเกิดของซีดานที่คว้าทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงได้หนึ่งสมัยก่อนย้ายไปปาร์ม่าในปี สองพัน และพาทีมคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียได้หนึ่งสมัย ก่อนที่จะเสียตำแหน่งให้กับนาคาตะ ก่อนย้ายมาสร้างตำนานกับแวร์เดอร์เบรเมนชุดแชมป์บุนเดสลีกาหนึ่งสมัยและโชว์เฟออนเทพออกมา ลงเล่นไป หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นัดยิงไป สามสิบเอ็ด ลูก ก่อนย้ายกลับบอร์โดอีกครั้ง เส้นทางจากทีมชาติฝรั่งเศสนั้นลงเล่นไป สิบเจ็ด นัดยิงไป สาม ลูก เพราะมีซีดานขวางเส้นทางการติดทีมชาติของเขาอยู่ และคว้าแชมป์ยูโรปี สองพัน ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันที่ต่อไปของผมขอบคุณมากนะครับ